สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องครูปลาทุกคน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยวันชาตินะคะ วันชาติคือ วันที่ห้าธันวาของทุกปี เป็นวันระลึกพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้า หรือ วันพ่อแห่งชาติของเรานั่นเอง วันพ่อแห่งชาติ ห้าธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากรัชกาลที่เก้า เปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคน ความสำคัญวันพ่อแห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อให้ลูกและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ และเพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติ พระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้ามีดังนี้ โครงการแกล้งดิน โครงการปลูกหญ้าแฝก โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน มูลนิธิอนันทมหิดล และยังมีอื่นๆอีกมากมาย เราควรทำอย่างไรในวันชาติหรือวันพ่อแห่งชาติ หนึ่ง ประพฤติตนเป็นเด็กดี แสดงความรักต่อท่านและตั้งใจทำหน้าที่ของตนเอง ดูแลเอาใจใส่ ช่วยแบ่งเบาภาระ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้มีพระคุณ สิ่งดีๆที่เด็กๆสามารถแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อคุณแม่และชุมชนมีดังนี้ การทิ้งขยะให้ถูกที่ การแยกขยะ ต่างๆ เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆในชุมชนของตัวเอง สำหรับคลิปนี้ครูปลานำความรู้ในหน่วยวันชาติหรือวันพ่อแห่งชาติมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ